สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูแก้มนะคะ ในหน่วยเด็กดีมีวินัยนะคะ เมื่อวานเด็กๆพบกับครูแนนไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมว่าครูแนนสอนอะไรไปบ้าง ลองนึกสิคะ ของใช้ส่วนตัวใช่ไหมคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าของใช้ส่วนตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ในวันนี้มาพบกับครูแก้ม ครูแก้มจะมาสอนเกี่ยวกับสัญลักษณ์ประจำตัวค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ประจำตัวเนี่ยคืออะไร หรือว่าความหมายของสัญลักษณ์เนี่ยคืออะไร แต่ครูแก้มคิดว่าเด็กๆยังไม่รู้แน่เลย เดี๋ยวครูแก้มจะมาบอกให้ฟังนะคะ สัญลักษณ์เนี่ยก็คือสิ่งที่กำหนดขึ้นนะคะ เพื่อแทนอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ใช้ในการแทนความหมายไปในทางเดียวกัน สัญลักษณ์เนี่ยจะใช้ในการสื่อสารไม่ว่าจะมาในรูปแบบของผลไม้ สิ่งของสัตว์ หรือว่าตัวเลขนะคะ อย่างเช่น สัญลักษณ์ประจำตัวครูแก้มเนี่ยคือแอปเปิลนะคะ ในตอนที่ครูแก้มอยู่ที่โรงเรียนนะคะ อย่างครูทิพย์บอกว่า ครูแก้มนอนแล้วเนี่ย พับที่นอนเสร็จแล้วเนี่ย เอาที่นอนไปเก็บด้วย ไปเก็บในที่สัญลักษณ์ของตัวเองครูแก้มก็เดินไปเก็บในที่สัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ สัญลักษณ์ของครูแก้มเนี่ยก็คือแอปเปิลนะคะ หรือว่าครูเนี่ยจะปริ้นรูปออกมาเป็นรูปภาพนะคะ นั่นก็คือรูปภาพแอปเปิลนะคะ นั่นก็คือสัญลักษณ์ประจำตัวครูแก้มค่ะ หรือว่า ครูแนนบอกกับครูแก้มว่า ครูแก้ม ถอดรองเท้าเสร็จแล้วเนี่ยนำรองเท้าไปเก็บไว้ที่สัญลักษณ์ของตัวเองด้วย ครูแก้มก็เดินนำรองเท้าเนี่ยไปเก็บในที่สัญลักษณ์ของตัวเอง นั่นก็คือสัญลักษณ์แอปเปิลค่ะ ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสัญลักษณ์ประจำตัวเนี่ยคืออะไร วันนี้ครูแก้มก็มีใบงานมาให้ทำนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน เมื่อวานครูแนนสอนเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวไปแล้ว ครูแนนให้เด็กๆระบายสีอะไรคะ ระบายสีแปรงสีฟันใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆส่งมาหรือยังเอ่ย ครูแนนยังไม่เห็นเลยนะคะ เด็กๆรีบส่งมานะคะ แต่วันนี้ครูแก้มมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ นั่นก็คือการระบายสีของใช้ส่วนตัวค่ะ นั่นก็คืออะไรคะ รูปอะไรเอ่ย รูปแก้วน้ำนั่นเอง แก้วน้ำของเด็กๆสีอะไร เด็กๆระบายได้เลยนะคะ แต่ห้ามอะไรเอ่ย ห้ามออกนอกเส้นนะคะ ระบายให้สวยๆ ครูแก้มรอชมอยู่ ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยถ่ายรูปส่งมาให้ครูแก้มดูด้วย ครูแก้มอยากรู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะคะ อย่าลืมส่งมานะคะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเด็กๆจะได้พบกับครูเกตนะคะ ในบทเรียนที่ว่าเก็บของให้เข้าที่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย